รู้หรือไม่ครับว่ามนุษย์อย่างเราๆนั้นสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ยาวไกลเกินกว่าจินตนาการได้บางสิ่งยาวจนเห็นได้จากอวกาศบางสิ่งสามารถเชื่อมทั้งทวีปเข้าด้วยกันและบางสิ่งก็สามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางการค้าโลกไปตลอดกาลซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจึงจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักเจ็ดสิ่งปลูกสร้างที่ยาวที่สุดในโลก อันดับเจ็ดเขื่อนสามผา และนี่ก็คือเขื่อนสามผาในประเทศจีนคือเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยทางด้านความยาวของเขื่อนนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตรที่ได้สร้างขวางแม่น้ำแยงซีเพื่อที่จะทำการควบคุมน้ำท่วมและผลิตไฟฟ้าซึ่งทางด้านเขื่อนนี้เองเนี่ยครับก็ยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าหน่วยพลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่งรวมกันโดยจุดเริ่มต้นของเขื่อนนี้เนี่ยครับได้เริ่มสร้างในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และแล้วเสร็จในปี สองพันสิบสอง ที่ได้ใช้แรงงานนับแสนคนแต่ทว่าการก่อสร้างเขื่อนนี้ก็ไม่ได้มีแต่เพียงด้านดีเท่านั้นเพราะว่ามันเนี่ยครับก็ยังทำให้ผู้คนเนี่ยครับต้องอพยพมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคนออกจากพื้นที่แถมน้ำที่กักเก็บไว้เนี่ยครับก็ยังท่วมโบราณสถานและหมู่บ้านนับพันแห่งมันจึงทำให้ที่นี่เนี่ยครับได้กลายเป็นโครงการที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดในโลกแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีความภาคภูมิใจด้านวิศวกรรมของประเทศจีนซึ่งทางด้านต้นทุนการก่อสร้างทั้งหมดนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐมันจึงทำให้เขื่อนนี้เนี่ยครับได้กลายเป็นหนึ่งโครงการพลังงานไฟฟ้าที่ใช้เงินทุนมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอันดับเจ็ดทางรถไฟทรานไซบีเรียทางรถไฟสายนี้คือเส้นทางรถไฟที่มีความยาวมากที่สุดในโลกโดยจะมีระยะทางมากกว่า เก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรที่เชื่อมต่อจากกรุงมอสโกไปยังเมืองวลาดิวอสชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกและถ้าหากท่านผู้ฟังคนใดเนี่ยครับคิดที่จะเดินทางรถไฟสายนี้อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันเต็มเพราะว่ารถไฟสายนี้เนี่ยครับจะพาดผ่าน แปด เขตเวลาผ่านทุ่งหญ้าป่าสนและทะเลสาบไบคานซึ่งถือได้ว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยโดยทางด้านการก่อสร้างนี้เนี่ยครับได้เริ่มต้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด และแล้วเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ที่ต้องใช้แรงงานมากมายมหาศาลและต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายอย่างที่สุดซึ่งการเดินทางด้วยรถไฟสายนี้เนี่ยครับในปัจจุบันนั้นไม่เพียงเป็นการสัญจรแต่ยังกลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวในฝันของผู้คนทั่วโลกนักเดินทางจำนวนมากเนี่ยครับเลือกที่จะนั่งรถไฟสายนี้เพื่อที่จะสัมผัสวิถีชีวิตความกว้างใหญ่และธรรมชาติของรัสเซียโดยทางด้านต้นทุนในการก่อสร้างรถไฟสายนี้ในยุคนั้นเนี่ยครับมูลค่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านรูเบิลรัสเซีย ซึ่งถ้าหากคิดเป็นมูลค่าเงินปัจจุบันนี้จะอยู่ที่หลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว ซึ่งถือได้ว่าเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ อันดับ ห้า คลองสุเอซ คลองสุเอซในอียิปต์นั้น คือหนึ่งในเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญที่สุดในโลก โดยทางด้านคลองนี้เนี่ยครับมีความยาวมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร ที่เชื่อมต่อทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดง ซึ่งคลองสุเอซที่ว่านี้เนี่ยครับได้เปิดใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า และได้ทำให้การเดินเรือของสินค้าจากยุโรปไปเอเชียนั้นสั้นลงกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตรเลยทีเดียว โดยทางด้านคลองสุเอซที่ว่านี้เนี่ยครับก็ยังเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของทางด้านเศรษฐกิจโลก เพราะว่าถ้าหากเส้นทางนี้เนี่ยครับหยุดชะงักเพียงไม่กี่วัน ก็สามารถสร้างความเสียหายที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ได้ และเหตุการณ์ที่น่าจดจำมากที่สุดเนี่ยครับก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ได้เกยตื้นขวางลำคลอง มันจึงทำให้โลกทั้งโลกเนี่ยครับแทบหยุดนิ่ง แต่ทว่าสุดท้ายนี้เนี่ยครับก็ต้องใช้เวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์เต็ม เพื่อที่จะทำการกู้เรือจนสำเร็จ ซึ่งคลองนี้นี่ครับไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางการเดินเรือ แต่ยังเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของประเทศอียิปต์อีกด้วย โดยปัจจุบันนี้การขยายคลองและการปรับปรุงที่นี่นี่ครับใช้เงินลงทุนมากมายมหาศาล เพื่อที่จะรองรับเรือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น แต่ทว่าเดิมทีแล้วนี่ครับการก่อสร้างครั้งแรก มีการประเมินมูลค่าต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงทศวรรษที่ สิบเก้า และหากปรับเป็นเงินมูลค่าปัจจุบันเนี่ยครับจะสูงมากกว่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันนี้รายได้จากคลองสุเอซนี้เนี่ยครับต่อปีมากกว่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่แล้วนะครับ อันดับ สี่ อุโมงค์เดลาเวีย และนี่ก็คงไม่ใช่อุโมงค์สำหรับรถไฟหรือรถยนต์ แต่เป็นอุโมงค์สำหรับส่งน้ำที่ยาวที่สุดในโลกโดยทางด้านความยาวของอุโมงค์นี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร อยู่ในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ที่ได้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และแล้วเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยอุโมงค์ที่ว่านี้มีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำสะอาดจากแม่น้ำและอ่างเก็บน้ำในตอนเหนือมายังมหานครนิวยอร์ก ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรมากกว่า แปด ล้านคน น้ำที่ส่งผ่านอุโมงค์นี้เนี่ยครับคิดเป็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำดื่มทั้งหมดในเมือง ซึ่งหลายสิบปีที่ผ่านมา อุโมงค์เนี่ยครับก็เริ่มมีการรั่วไหล จนได้มีโครงการซ่อมครั้งใหญ่ที่มีมูลค่าการบำรุงมากถึง สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มันจึงทำให้จุดนี้เนี่ยครับแสดงให้เห็นว่าแม้เทคโนโลยีในครั้งอดีตเนี่ยครับจะยิ่งใหญ่เพียงใด แต่ก็ต้องอาศัยการดูแลรักษาเพื่อใช้งานต่อไป ส่วนทางด้านงบประมาณในการก่อสร้างในช่วงแรกเนี่ยครับแม้จะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน แต่ถ้าหากประเมินมูลค่าในยุคปัจจุบัน ค่าก่อสร้างเนี่ยครับจะอยู่ในหลักหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือได้ว่าเป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของชาวนิวยอร์กที่แท้จริง อันดับ สาม สะพานตั้นหยางคุนชาน และนี่ก็คือสะพานที่ยาวที่สุดในโลก โดยทางด้านความยาวของสะพานนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร สร้างขึ้นเพื่อเป็นเส้นทางของรถไฟฟ้าความเร็วสูง จากสายปักกิ่งสู่เซี่ยงไฮ้ของประเทศจีน โดยสะพานที่ว่านี้เนี่ยครับได้ทอดยาวผ่านเมืองใหญ่ทุ่งนา และทะเลสาบบางส่วน มันจึงทำให้การเดินทางของรถไฟสายนี้เนี่ยครับใช้เวลานานหลายชั่วโมง แต่ก็ได้กลายเป็นเพียงไม่กี่ชั่วโมงของวิศวกรที่ต้องเผชิญความท้าทายอีกมากมาย ทั้งการออกแบบให้สะพานเนี่ยครับทนทานต่อแผ่นดินไหว น้ำท่วม และพายุ และรวมไปถึงการต้องใช้เสาค้ำมากกว่าหมื่นต้น เพื่อที่จะทำการรองรับน้ำหนักมากมายมหาศาล โดยทางด้านการก่อสร้างของสะพานนี้เนี่ยครับเริ่มต้นในปี สองพันหก และแล้วเสร็จในปี สองพันสิบ ใช้แรงงานไปมากกว่า หนึ่งหมื่น คน แต่ทว่าการก่อสร้างนี้เนี่ยครับก็ใช้เวลาเพียง สี่ ปี ในการสร้างสะพานที่ยาวที่สุดในโลกจนสำเร็จ ซึ่งข้อดีของการมีสะพานต้านอย่างนี้เนี่ยครับก็คือการช่วยลดเวลาระหว่างการเดินทางไปเมืองใหญ่ของประเทศจีน และทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยครับเติบโตอย่างก้าวกระโดด ส่วนทางด้านต้นทุนในการก่อสร้างสะพานนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนับเป็นหนึ่งในโครงการวิศวกรรมที่ใหญ่ที่สุดในทศวรรษนั่นเอง อันดับสอง ถนนแพนอเมริกันถนนแพนอเมริกันได้รับการยกย่องว่าเป็นเส้นทางถนนที่ยาวที่สุดในโลก โดยระยะความยาวของถนนเส้นนี้เนี่ยครับมีความยาวมากถึง สามหมื่น กิโลเมตร ที่เชื่อมต่อดินแดนตั้งแต่阿拉สกาในทวีปอเมริกาเหนือ ไปจนถึงปลายทวีปอเมริกาใต้ที่เป็นประเทศอาร์เจนตินา โดยเส้นทางนี้เนี่ยครับก็ยังพาดผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ทุ่งน้ำแข็งใน阿拉สกา ป่าดิบชื้นในอเมริกากลาง ไปจนถึงทะเลทรายภูเขาสูงในอเมริกาใต้ และส่วนที่โดดเด่นมากที่สุดเนี่ยครับก็คือ พื้นที่ป่าดิบชื้นที่อันตรายและแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างถนนตัดผ่านพื้นที่แห่งนี้ และถ้าหากท่านใดเนี่ยครับต้องการที่จะขับรถอย่างต่อเนื่อง จึงจะต้องใช้เรือหรือเครื่องบิน เพื่อที่จะทำการข้ามไป เส้นทางนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นความฝันของนักผจญภัย และนักขับรถทั่วโลก เพราะว่าการเดินทางของถนนเส้นนี้เนี่ยครับถ้าหากจะขับผ่านนั้น อาจจะต้องใช้เวลานานหลายเดือน และอาจจะต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกาย ยานพาหนะ และใจที่แข็งแกร่ง มันจึงทำให้ถนนแพนอเมริกันนี้เนี่ยครับไม่เพียงเชื่อมโยงเมืองและประเทศ แต่ยังเชื่อมโยงแม้กระทั่งวัฒนธรรม ผู้คนและเศรษฐกิจของทวีปเข้าด้วยกันอย่างน่าทึ่ง ส่วนทางด้านงบประมาณนี้เนี่ยครับแม้จะไม่มีการสร้างพร้อมกันเลยทีเดียวทั้งเส้น แต่ละประเทศเนี่ยครับลงทุนสร้างถนนส่วนตัวเป็นของตัวเอง และถ้าหากเอามารวมกันแล้วตลอดทศวรรษที่ ยี่สิบ ถึงทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาจจะมีการประเมินมูลค่าที่มีการลงทุนเนี่ยครับอาจจะสูงมากถึงร้อยพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของถนนสายนี้นั่นเอง อันดับที่หนึ่ง กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีน คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ทุกคนทั่วโลกเนี่ยครับรู้จัก มันเนี่ยครับไม่ได้เป็นเพียงกำแพงธรรมดาเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองอาณาจักรจีนโบราณ จากการรุกรานของชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือ ซึ่งกำแพงเมืองจีนนี้เนี่ยครับก็ยังทอดยาวไปมากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ที่ได้ครอบคลุมภูมิประเทศ ทั้งภูเขาแม่น้ำและทะเลทราย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ยครับก็คือ มันเนี่ยครับไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในครั้งเดียว แต่ค่อยๆก่อขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์ฉินจนราชวงศ์หมิง การก่อสร้างที่นี่เนี่ยครับใช้แรงงานมนุษย์นับล้านคน ทั้งทหารชาวนาและนักโทษ หลายชีวิตเนี่ยครับต้องจบชีวิตลงระหว่างการทำงาน จนถูกเปรียบเปรยว่ากำแพงนี้เนี่ยครับคือสุสานที่ยาวที่สุดในโลก และนอกจากนี้ก็ยังมีหอคอยสัญญาณไฟที่ตั้งอยู่เป็นระยะ เพื่อทำหน้าที่ส่งสัญญาณเตือนภัยเมื่อศัตรูบุกเข้ามา โดยทางด้านตำนานเนี่ยครับก็ได้มีการเล่าว่า มีทหารนั่งเฝ้าตลอดทั้งปี ทั้งวัน ทั้งคืน เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยของอาณาจักร แต่สิ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยครับเข้าใจผิดนั่นก็คือ กำแพงเมืองจีนนั้นไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจากอวกาศได้ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมันเนี่ยครับก็ยังเป็นโครงสร้างที่แสดงถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของจีนโบราณได้อย่างแท้จริง และถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันนี้กำแพงเมืองจีนเนี่ยครับจะได้กลายเป็นหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีผู้คนทั่วโลกใฝ่ฝันอยากจะมาเยือน และยังเป็นมรดกโลกที่สะท้อนถึงความรุ่งโรจน์และความเจ็บปวดของผู้คนที่เข้ามาร่วมสร้างขึ้น ส่วนทางด้านต้นทุนการสร้างกำแพงเมืองจีนนี้เนี่ยครับแม้จะไม่มีตัวเลขที่แน่นอน แต่ก็ยังมีการประเมินว่าถ้าหากสร้างในยุคปัจจุบันอาจจะต้องใช้งบประมาณหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากความยาวมหาศาลและแรงงานจำนวนมหาศาลที่ต้องใช้นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับสิ่งปลูกสร้างที่ยาวที่สุดในโลก เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากท่านผู้ฟังเนี่ยครับชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง The List กันด้วยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปนั้นเนี่ยเนี่ยอย่าลืมเลยนะ หนึ่ง สอง สาม คลิป ถ้าหากใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็กดเข้าไปดูเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแอดเนี่ยครับลงคลิปทุกวันนะ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมากมายเลย อย่าพลาดนะ และกดติดตามแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้วย